สวัสดีค่ะ โฟนค่ะ ค่ะ วันนี้พบกับรายการบ้านเขาเราเล่าเรื่อง วันนี้นะคะ รายการของเรานะคะจะพาทุกคนมาชุมชนชุมชนหนึ่งค่ะในจังหวัดราชบุรี นั่นก็คือจะหมู่บ้านท่ามะขามค่ะ แล้วก็หมู่บ้านนี้นะคะ คือจะมีชาวกะเหรี่ยงนะคะ เข้ามาขายของอยู่ในตลาดแห่งนี้ค่ะ แล้วด้านหลังของเรานะคะคือตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ตลาดนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ คือจะมีชุมชนชาวกะเหรี่ยงนะคะ มาขายของภายในตลาดค่ะ และนี่นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเดินกินชมช็อปเที่ยวข้างในตลาดค่ะ และโฟนนะคะ แน่นอนอยู่แล้วโฟนไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะ มีเพื่อนอีกคนนึงค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าคนนั้นคือใคร ขอเชิญแขกรับเชิญค่ะ โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอพูดก่อนเลยว่าวันนี้แต่งตัวสวยมาก
ขอบคุณค่ะพิธีกรเหมือนกันสวยเช่นกันค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะอ่ะงั้นแนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะดีมนะคะ
ชื่อน้องดีมนะคะ วันนี้ดีมรู้ไหมว่าโฟนจะพาดีมมาทำอะไร
อืมดูจากอันนี้แล้วน่าจะเป็นพามาเดินตลาดหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง และรู้ไหมว่ามันไม่ใช่ตลาดธรรมดาทั่วไปนะดี มันคือตลาดที่มีชุมชนชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมาขายของในตลาดเต็มไปหมดเลยใช่แล้วข้างในเนี่ยมีน้องๆรำอะไรกันอยู่ด้วย
ใช่น่าสนใจมาก
ดีมากเลยเราจะพาเข้าไปดูใช่อะแล้วดีมรำเป็นหรือเปล่า
ได้ค่ะ
อ้าวไม่ใช่แบบนี้เหรออ้าวไม่ใช่แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่หรอเอา งั้นเดี๋ยวเรา
ไปดูกัน
มาดูของจริงดีกว่าว่าจะรำอย่างนี้แล้วว่ารำอย่างนี้
เออ ใช่ โอเค งั้นเราไปกันเลยไหม
โอเค
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะปะ
ปะ
เออ
รำยังไง
อย่างนี้หรือเปล่า
อย่างนี้เหรอ
โอ้ยังไงคะ โหดีมข้างในตลาดไม่คิดว่ามันจะชุ่มลมลื่นชุ่มชื่นขนาดนี้แล้วแบบดูดีสีสันละลานตามาก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเลยเราไปหาอะไรกินกันไหม
ได้
แต่ว่าร้านแรกคือควรเป็นอะไรดี คือตอนนี้อาหารอ่ะเขาแปลกใหม่มากเลยอ่ะแบบเราไม่สามารถรู้เลยว่า อันนี้ทำจากอะไรหรือเมนูชื่อว่าอะไร
อ่างั้น โฟนต้องพาเราไปแล้ว
จะพาไปกิน ใช่
ว่ากินอะไรบ้าง
วันนี้จะพาดีมไปกินอยู่แล้ว
โอเค
ร้านแรก อุ้ยร้านนี้น่าสนใจเอาเลยไหม
เอาเลยไปเลยไหม
ร้านถุงทองโอ้ป่อยโหถุงทองคืออะไรถุงเงินอย่างนี้เหรอ เราต้องไปถามเขาแล้วแหละ
ไปเลยไหม
ไปมา ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้อยากทราบว่ามันทำจากอะไรเหรอคะ ขนมเปี๊ยะ อ๋อ แป้งปอเปี๊ยะ แล้วข้างในนี่มันเป็นไส้ แล้วนี่คือเอาไปทอดใช่ไหมคะ ขายยังไงคะ เอาชุดหนึ่งเลยค่ะคุณน้อง เอาผสมได้ไหม
เอาผสมค่ะ
นี่นะคะ เราได้ร้านแรกเราชื่อว่าขนมถุงทองค่ะ ใช่ขนมถุงทอง โอ้ปล่อยด้วย คือน่ากินมากแต่ว่าเราต้องสแกนจ่ายก่อนเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้ว เดี๋ยวไปร้านต่อไปเลยมา ทาดา อันนี้คืออะไรคะดีม
นี่คืออะไรคะ
<laughs> อันนี้คือขนมถุงทองที่เราซื้อเมื่อกี้ไงคะดีม
ใช่ค่ะ
เราพูดเขากันเลยเมื่อกี้
รู้ใจกันอีกแล้วงั้นเรามากินกันเลยค่ะซึ่งมันจะมีรสอะไรบ้างรสอะไรนะ
อ่ะ <laughs> อ่ะ ชิมใช่แต่ ใช่ มีไส้ไข่กับหมูสับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเอาไปทอดค่ะ ห่อกับเปาะเปียแล้วเอาไปทอด ซึ่งน้องดีมกินไส้หมูสับ น้องโฟนจะกินไส้ไข่ค่ะ แล้วก็มาชิม
เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ
ใช่ อันนี้รู้สึกว่า มันเป็นอาหารทั่วไปเนาะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นร้านแรกเรารู้สึกว่า อุ้ยทำไมมันน่าสนใจเราก็เลยเลือกที่จะซื้อค่ะ
ตำข้าวโพด
หืม มันกรอบมากเลยอะแบบ คือคิดว่าเขาน่าจะเอาวางไว้นานแล้ว แล้วก็ มีการวางค้างไว้ คิดว่าจะไม่กรอบแล้ว แต่พอกินไปกรุบกรุบกรุบเลยอะทุกคน ขนาดร้านแรกน่าสนใจขนาดนี้ แล้วร้านที่สองอะ จะน่าสนใจขนาดไหน
งั้นเราไป ทุบอีกร้านหนึ่งกันค่ะ
อ่ะเราไปเดินหาไหมว่ามันมีอะไรน่าสนใจ อาจจะมีอาหารที่มันเป็น signature อยู่ในนี้ก็ได้เออ
โอเค
ไป เราไปเดินหากันค่ะ โหดีม คือตรงนี้เราอยู่หน้าร้านข้าวห่อกะเหรี่ยงแล้ว แต่เมื่อกี้ไปแอบถามเขานะคะ ว่ามันหมดหรือยัง คุณแม่เขาบอกว่าหมดแล้วนะคะ คือเรามาช้าเกินไปขนาดนี้เป็นเวลาเออ สิบโมงทุกคนสิบโมงหมดแล้วใช่
หมดแล้ว
แต่เรายังโชคดีค่ะ ที่คุณแม่เขายังเหลือกล่องนึงที่แบบว่าจะสาธิตให้เราดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงห่อมาแล้วเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกับคุณแม่เลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือชื่อว่าอะไรหรอคะ
เป็นข้าวห่อกะเหรี่ยง
อ่าแล้ว
ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเป็นมีทอง
อะไรนะคะ
มีทอง
อ๋อหมี่เถาะเหรอคะ
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ามีทอง
อ๋อ ภาษากะเหรี่ยงชื่อว่าหมี่เถาะค่ะทุกคนหมี่
มีทอง
มีเถาะ
เถาะ
ข้าวห่อกะเหรี่ยง
ใช่ภาษาไทยก็คือข้าวห่อกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้คือมันเป็นอาหารยังไงเหรอคะแบบ
มันเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวกะเหรี่ยง
อ๋อ
จริงๆเราจะกินแค่เดือนเดือนละเออปีละหนึ่งครั้ง
อืม
เออเดือนเก้า
อ๋อ คือเราจะกินเดือนละปีละครั้งเดือนเก้าค่ะทุกคน ซึ่งผ่านมาแล้วเนาะผ่านมาหรือยัง
ผ่านไปแล้วเดือนที่แล้ว
ผ่านมาแล้ว ใช่เป็นเดือนที่แล้วนะคะโอ้เรามาช้าเกิน
หมดเลย
แล้วช้ามากจนเราก็ไม่ทันค่ะ ซื้อเหมือนกันค่ะทุกคนชิมได้เลยใช่ไหมคะโอเค
ชิมขออนุญาตชิมเลยนะคะ
อ่ะ คือคุณแม่บอกว่าให้เราชิมนะคะ ตื่นเต้นมากรสชาติจะเป็นยังไง
อันนี้คืออะไรนะคะคุณ
มะพร้าวมะพร้าวคั่ว
มะพร้าวออกอะ
เออมะพร้าวอ๋อคนค่ะคั่วคั่วกันให้มันเป็นออกมาเป็นอย่างนี้
มาค่ะ แบบใช่
ว้าว
เราเรามาดมกลิ่นก่อน
โอ้ยน่ากินนะ อุ๊ยเหมือนขนมแบบ
อืม เหมือนอ่ะ
ไอ้ไส้อะขนมสอดไส้เลย
ขนมสอดไส้ขนมไทย
ใช่เหมือนขนมสอดไส้เลยค่ะ
อ่ะหนูขอชิมเลยนะคะคุณแม่
ขอกัดแบบนี้ก่อนเลย เด้งๆเลย
ว่าหมูข้าวต้มมัด
อืมอืม
คือข้าวเหนียวอย่างเดียวไม่มีไส้อะไร
อืม
เฮ้ยทุกคน
อืม
อ่ะตาโฟนเลย
อ๋ออืม มันเป็นอาหารเด็กอ้วนค่ะคุณแม่หวานอร่อย
อุ๊ย อุ๊ยอร่อยมาก คือมัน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 เหมือนขนมแบบสอดไส้แถวบ้านหนูเลยอะแบบ ที่มันจะมีไส้มะพร้าวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะห่ออยู่ข้างในอะค่ะ แต่อันนี้เหมือนแบบเรามี
อืม
จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วมันแบบมันอร่อยอะ
อร่อยมาก
คนถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่า ขอรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อร่อยมาก
แม่แจกอ่า
ขอบคุณนะคะ อุ้ยดีอันอันนี้ไงข้าวแดกงาที่เราที่คุณแม่เขามาใช่
ที่คุณแม่เขาแนะนำมาใช่ไหมงั้นเราไปกันเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย
ไปถามเขาโอเค
สวัสดีค่ะ อันนี้คือข้าวแดกงาใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมมาถึงเป็นข้าวแดกงาคะ
เป็นข้าวเหนียวตำงาดำอะค่ะ
อะไรนะคะ
เป็นข้าวเหนียวตำงาดำแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ยิน คือมันเป็นข้าวเหนียวตำ
งาดำ
งาดำค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป ใช่ งั้นพี่ขอหนึ่งชุดก่อน ขอลองชิมก่อนซิว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าคุณแม่ร้านข้าวเอออะไรนะข้าวห่อกะเหรี่ยงแนะนำมาค่ะว่าให้มาตรงนี้
ข้าวแดกงา
ใช่ ก็เลยต้องมาลองชิมว่ามันรสชาติเป็นยังไงอ่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะมาแล้วค่ะเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะนี่คือข้าวแดกงานะคะ
หุยกลิ่นมาถึงนี่เลยอ่ะขนาดนี้ยังไม่ได้กินอ่ะ
จิ้มจิ้ม ไป อืม อืม texture ข้าวเหนียวเหมือนกับ
เมื่อกี้
ข้าวห่อกะเหรี่ยงเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็มันมีความหอมงาดำค่ะอ่ะงั้นคุณโฟน
โฟน โอเค ตาโฟนแล้วนะคะ
เชิญชิมเลย อืม
ของงาจุกๆเลย
แล้วก็นี่จิ้มน้ำด้วย
โอเค
อืม
มา อืม
เป็นไงคะ
มันเหมือน บ้าบิ่น
อืม
เหมือนบ้าบิ่นบ้านเราแต่ว่า
อืม ไม่มี
มันจะไม่ใช่มะพร้าวอืมแล้วก็จะมีความหวาน
มะพร้าว อืม จากน้ำ
ความหอมของงาแล้วไปมันจะกรุบๆอ่ะทุกคน
อืม
แล้วมัน ถ้าถาม texture คือข้าวเหนียวเมื่อกี้เลย ข้าวเหนียวเมื่อกี้เลยค่ะ ที่รสชาติจะเหมือนเหมือนกันเลย คือเราเดินมาเยอะมาก แต่ว่าเมื่อกี้โฟนเห็นแบบเดินผ่านหลายรอบมาก แต่เราไม่เข้าสักที เพราะว่าอะไร
มันคืออะไรคะ
คนมันเยอะมากตอนนี้คนเริ่มแบบ
ก็จริง เริ่มเริ่มซาละ
ซาละ ใช่เราจะไปต่อแถวกันคือดีมคะจากที่อ่านป้ายเมื่อกี้นี่คือเขาบอกว่าเป็นน้ำยาหยวกกล้วย ซึ่งที่เป็นบ้านเรานี่คือจะเป็นน้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำยาอะไรอย่างงี้
น้ำยาป่าแกงเขียวหวานแต่หยวกกล้วยนี่คือยังไง
ใช่ อันนี้หยวกกล้วย ใช่มัน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ มันชื่อแปลกแบบรสชาติจะแปลกหรือเปล่า เออ ยังไง อยากรู้ว่าทำไมมันถึงชื่อว่าขนองอุยอุยอะค่ะคุณแม่
ขนองขนองแบบว่าขนมจีนค่ะ อุ้ยอุ้ยก็แปลว่าอร่อยอร่อยค่ะเป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ
อ่า อ่า แล้วมันคือเป็นน้ำยาหยวก
ค่ะ เป็นน้ำยาเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะเป็นอาหารพื้นบ้านสำหรับสมัยก่อนหาของทานยากอะเนาะเอ่อพ่อแม่ก็ทำหยวกกล้วยให้กินก็กินกันมา
อ๋อ อ๋อ ก็คือ แสดง
สืบทอด
แสดงว่าใส่หยวกกล้วยไปทำใช่ไหมคะ
ใส่หยวกกล้วยหัวปีค่ะ
อ๋อ
มีประโยชน์ทั้งหมดเลยค่ะ
ประมาณ แสดงว่ามันก็ต้องต่างจากน้ำยากะทิ
น่าสนใจ
จะจะ
แน่
มีที่เดียวในประเทศไทยเลยค่ะ
เขาเคลมเขาเคลมว่ามันมีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ เขาเคลมมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยจริงสมคำล่ำลือไหมงั้นหนูขอถ้วยหนึ่งค่ะคุณแม่
ได้เลยจ้า
อันนี้ขายถึงกี่โมงคะ
อ๋อขายถึงบ่ายสองค่ะลูก
บ่ายสองนะคะทุกคน
จ้าบ่ายสองนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองอะค่ะลูก
หวาย น่ากินมากทุกคนคือ น่ากินสุดๆ
สิบบาทค่ะ
บาทค่ะ
ถูกด้วยอร่อยด้วยค่ะ
ไปชิมกันดีกว่า
อยากชิมเลยค่ะ ถ้าไม่อร่อยบอกนะคะ
มารีวิว ได้
อร่อยอยู่แล้วหนูมั่นใจมาก นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วก็คืออะไรนะ สำเนียงต้องมาด้วยนะดีเมื่อกี้เขาสอนแล้ว
เขาบอกว่าขนองอุ้ยอุ้ยค่ะซึ่งอุ้ยอุ้ยแปลว่าอะไร
แปลว่า อุยอุยแปลว่าอร่อย
ถ้าเราอร่อยเราต้องพูดว่าอะไร
อุยอุย
อุ้ยอุ้ย
ไว้
อุ้ย
อุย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 
จนแม่จะจับตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหรือเปล่า
อุยอุย อาจจะยังเนาะ
เราจะอยากอ่ะงั้นเรามา
อุยอุยแปลว่าอร่อยอันนี้สาระนะคะทุกคนอุยอุยแปลว่าอร่อยไปกินร้านไหนถ้าโตพ่อบอกว่าอุยอุยแสดงว่าอร่อย
เป็นภาษากะเหรี่ยงส่วน
ใช่
ขนองขนองละขนมจีน
ขนมจีนอ่ะคือเขามีผักให้ให้แบบว่า
โอเค มาชิมกัน อ่ะงั้นลองแบบ original ก่อนไม่ไม่ใส่อะไรมาอ่ะเดี๋ยวพดเริ่มก่อนเลย
โอเค เลยเหรอ
เริ่มเลยค่ะ insert มาใกล้
คำแรก คำแรกให้น้องโฟนนะคะ คืออันนี้คือมันเป็นหยวกกล้วยนะทุกคนนี่ อันนี้นะคำจุก
ๆอืม
ๆอืม
ขนองไหมอุ้ยอุ้ยไหม ถ้าอร่อยต้องพูดว่า
อุ้ยอุ้ยเลยอุ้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 ยเลยอ่ะ
มา มาดีมละ
อืม
มากันนะคะ อืม
อุ้ยอุ้ยไหม
เอ้ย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  โอ้ยอุ้ยมากค่ะอืม
อุ้ย คือทุกคนไม่คิดว่ามันจะแบบรสชาติแบบเนี้ยคือ
อืม
มันจะไม่ใช่น้ำกะทิมันก็ไม่ใช่น้ำยาป่ามันเป็นแบบ
มันเหมือนกะทิกับน้ำยาปลาผสมกัน
ใช่ มันแบบ คือมันจะไม่ป่าไม่กะทิเลยอ่ะมันจะอยู่อยู่ระหว่างความผสมแบบเลือดผสมเนาะ อืมอิ่มม ก อร่อยมาก กินหมดเกลี้ยง
โอ๊ย พูดผิด
อะไรคะ
เมื่อกี้พูดว่าอร่อยอะไร
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยมาก
ถูกต้อง โอ๊ยโอ๊ยที่สุดเลย
กินหมดแล้วนะคะนี่
งั้น เราไปบอกคุณแม่กันดีกว่าว่า
เกลี้ยงเลย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยมากไป
ป่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะลูก
กินหมดแล้วค่ะ
อุ๊ยมากค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยมากเลย อุ๊ยอุ๊ยมากเลยค่ะ คุณแม
ต้องบ่อกว่าอุ๊ยอุ๊ยมากของจริงค่ะ
อร่อยไหมคะทุกคน
ค่ะขอบคุณนะคะกันนะเชิญใหม่นะคะ
ขอบคุณนะคะค่ะ ทุกคนมากินได้นะคะ ร้านอยู่ร้านที่สองของตลาดเลยค่ะ ก็เดินมาก็เห็นเลยค่ะ มันจะเขียนป้ายเลยค่ะว่าขนมอุยอุยขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยค่ะ เอ้ยกล้วยรอลิง อร่อยจริงๆค่ะคุณแม่
ถ้าเราต้องพูดว่า
อุ๊ยอุ๊ย ไปค่ะ ไปร้านต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้รู้สึกหิวน้ำมากเลยอะเราไปหาร้านน้ำกินกันไหมโอเคไปเราเดินหาร้านน้ำกันดีกว่าไป
ไปกันค่ะ อ๋อเหรอ
โห น่ารักมากเลยอ่ะคุณแม่น่ารักมากเลยเนาะแบบ
เหมือนโตเลยอ่ะ อ่ะ
แนะนำเราดีมากแล้วก็บอกความเป็นมาได้ดีมากๆเลยว่าทำไมถึงชื่ออะไรอย่างนี้เนาะทุกคน ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
อะ
เอ๊ะ โรงน้ำชาโอะปล่อย
พอหิวน้ำปุ๊บก็เจอเลย
เจอพอดีเป๊ะเลยทุกคน
เราจะไป เขาเรียกว่าจีบชากลางวัน
จิบ ถูกค่ะไปดื่มวะหรือเปล่านะ
ชาฝรั่งเศสหรือเปล่า
หรือจะเป็น
แต่อันนี้ไม่ใช่ชาฝรั่งเศสค่ะมันเป็นชา โอ๊ะป่อย
ถูกค่ะ
ค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาทำชายังไง แต่แอบเห็นแวบๆตรงนี้ว่ามีหม้อต้มอยู่ข้างหน้าร้านด้วยนะคะ ควันขโมงเลยค่ะทุกคน อ่ะไป
ไปไปดูกัน
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านชาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ทราบว่าเมนูมีอะไรบ้าง เราต้องมาดูก่อน
จากดูจากจากจากที่ดูหน้าป้ายนะคะมีแบบหลากหลายชามาก
ชาสมุนไพร ใช่ถึงไม่ใช่ชาฝรั่งเศสแต่เราก็เป็นชาสมุนไพร
งั้น
เราก็ชอบ เราก็กินได้
ชากะเหรี่ยงชาบนดอยยังไงไปดูกันค่ะ
ถูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มีชาอะไรบ้างคะ
มีชาห้าอย่างรวมกัน
ห้าอย่างรวมกัน
ห้าอย่าง ชาห้าอย่างรวมกันมีอะไรบ้างคะห้าอย่างนี้คุณแม่ค่ะ
ดีปลาช่อน ปลาในน้ำหรือเปล่าคะ อันนี้ ไม่แน่ อาจจะเป็น เป็นต้นปลาหรือเปล่าไม่รู้นะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นใบเตยบำรุงหัวใจ อ่อนเพลีย อัญชันนะคะบำรุงร่างกายแล้วก็ประสาทนะคะ ใบหม่อนนะคะ ก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ใครแบบน้ำตาลในเลือดสูงก็มากินตรงนี้อะไรคะ
อันนี้น่าสนใจมากสามสองหนึ่งปึ้ง
ชาไทยไว้ต้านอะไร ต้านอนุมูลอิสระค่ะ เราจะกินน้ำอะไรกันดีคะทุกคน คุณแม่คะ น้ำอันไหนที่เขากินกันเยอะที่สุดคะ
มาที่เราต้องสั่งต้องสั่งชาเลยค่ะ อ๋อมันผสมคุณแม่หนูต้องว่าต้องเลือก
อ๋อ อ๋อ คือทั้งหมดที่เราไล่มาเมื่อกี้คือเขาผสมไปในหม้อนึงค่ะ แล้วก็กินเป็นชาแก้วหนึ่ง โอ้ my god
ไม่ก็
โอเค งั้นเราเอาชุดหนึ่ง
มิกเขามิกกันเลยคุณแม่จัด
งั้นหนูขอชุดหนึ่ง
ขอหนึ่งเลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้หนูหนูจะชิมแล้วนะคะคุณแม่หนูตื่นเต้นมาก หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณแม่ อ่ะหนูขอดมก่อนเลย
ค่ะอันนี้ก็ได้ชาไปแล้วค่ะ
หืม
ไหน อืมหอม
แอบมีความร้อนเขามีความร้อนค่ะทุกคน
แล้วก็ได้กลิ่น นั่งเดี๋ยวเลยกลิ่นใบเตยได้กินได้กลิ่นใบเตยไหม
ใช่เอ้ยได้กลิ่นใบเตยใช่
ใบเตยหอมมาชิมกันเลย หอมมาก อืม
โอ้โห รู้เรื่องเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน
ดูเรื่องค่ะ
อ่ะ คือตอนที่ชิมไปนะตอนนี้มันมีความจืดแต่ว่า รู้สึกว่ามันมีความสมุนไพรนะมันก็เหมือนน้ำชาสมุนไพรอะทุกคนที่มันจะจืดๆแต่ว่ามันมีความหอมมีความกลมกล่อมของสมุนไพรที่แบบ สุขภาพดีอะทุกคน อาจจะอยากได้น้ำแข็งตอนนี้
มาชนกันแล้วก็ไปกันดีกว่าค่ะ
ปึ้ง
ไปกันค่ะ
ต้องเดินดีนะคะดิมเดี๋ยวตกนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปบอกคุณแม่ก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง คุณแม่คะหนูจะกลับแล้วอร่อยมากหนูชอบมากรู้สึกว่ามันโล่งคอมากๆเลยคุณแม่
ใช่ดีมาก
ชาดีมากค่ะทุกคนถ้า
ขอบคุณ
ใครอยากจะมาชิมมาลองนะคะก็มาได้เลยนะคะที่ร้านคุณแม่ค่ะ
ร้านเบญจชาไทย
เบญจชาไทยค่ะมาได้เลยนะคะ อร่อยค่ะรับประกันคุณภาพ
อร่อยมากคุณแม่ทำเองค่ะ
อร่อยค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่ปิ่นนะคะคุณหน้าคุณตากันไหมเอ่ยร้านข้าวที่เราไปกันมาเมื่อกี้เราจะให้คุณแม่ค่ะให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่เรากินไปค่ะที่เป็นของพื้นเมืองค่ะคุณแม่คือมันเป็นมายังไงหรือมัน
ค่ะ
มีข้อดียังไงอะไรอย่างนี้ให้ที่มันเกี่ยวกับชุมชนชาวกะเหรี่ยงค่ะคุณแม่
เอ่อ อันดับแรกเลยเนี่ย เอ่อ ข ขนมจีนหยวกกล้วย หรือว่าภาษากะเหรี่ยงขนมอุ๊ยอุ๊ย ก็เป็น เอ่อ น้ำยา น้ำยาของกะเหรี่ยงที่ทำขึ้นมาเป็น เอ่อ จะเป็นหยวกกล้วยอะค่ะ เอ่อ กินกับขนมจีน
อืม
รสชาติมันก็จะแตกต่างจากที่อื่นน่ะค่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราไปกินมาเราก็รู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนใครใช่มันอุยอุย
อุ๊ยอุ๊ยจริงเพราะว่าอร่อยมาก
ใช่เพราะอุยแปลว่าอร่อยใช่ไหมคะคุณแม่อุยแปลว่าอร่อยค่ะแล้วก็มีอะไรนะน้องดิมที่เราไปมา
ใช่ค่ะ
อืมต่อไปนะก็น่าจะเป็น ข้าวแดกงาเลยค่ะ
อ่าข้าวแดกงาร้านของคุณแม่เลยค่ะโปรโมทเลยค่ะคุณแม่ยังไงความเป็นมาทำไมถึงได้มีข้าวแดกงาเกิดขึ้นในชุมชนชาวกะเหรี่ยงคะคุณแม่
เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยเราทำไร่ข้าวเนี่ย
อืม
เวลาเรารับขวัญข้าว ก็คือจะมีข้าวแดงงาเนี่ยเป็นตัวหลักที่เราจะทำพิธีรับขวัญข้าวอะค่ะ ก็คือจะมีปีละ หนึ่ง ครั้ง
อ่า
แต่ล่วง เอ่อ ช่วงหลัง ๆ นี้เราก็ คือฟื้นฟูวัฒนธรรมเก่า ๆ ขึ้นมา
อืม
ให้เด็กรุ่นหลังดู ค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนได้ยินแว่วๆมาว่าจะมีปีละครั้งใช่ไหมคะคุณแม่ เหมือนป้ายอันนี้เลยใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประเพณีกินข้าวห่อ
ค่ะ
อ่าเดือนสิงหาก็คือเดือนที่ผ่านมานะคะเสียดายเรามาไม่ทันค่ะ แต่ยังดีที่เราได้ชิมแล้วก็ได้เห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงค่ะทุกคน แล้วก็อะไรอีกคะน้องดีม
ต่อไปก็จะเป็นข้าว ข้าวห่อกะเหรี่ยง
อ่า
ที่เราไม่ทันอ๋อ
อ๋อข้าวห่อกะเหรี่ยงอ๋อเมื่อกี้จำผิด
ทำ
คือข้าวแดกงาไม่ใช่แต่ข้าวห่อกะเหรี่ยงคือมันมีปีละครั้งอ๋อ
เป็นครั้งเดือนเก้าซึ่งเรา
ค่ะ
โอเค
มาไม่ทันค่ะ แต่เราก็ยังมี footage ถ่ายแล้วก็ได้ชิมกัน
ใช่ ได้ชิม ใช่อยากให้คุณแม่ให้ความรู้หน่อยว่าทำไมถึงต้องเป็นข้าว
เอ่อ ข้าวห่อกะเหรี่ยงเนี่ยจะมี เอ่อ เจ็ดสิบหก จังหวัดนี้จะมีทุกจังหวัดเลยที่มีชนเผ่ากะเหรี่ยงอยู่
อืม
ก็คือเราจะจัดปีละ หนึ่ง ครั้ง เฉพาะ อ่า เดือน เก้า ค่ะ ก็คือเรารับขวัญลูกหลานที่ทำงานไกล
อืม
ๆ กลับมา
อืม
ค่ะ ก็คือจะมีผูกข้อแขนด้วยด้ายสีแดง
ผูกข้อมือ อ๋อโห
ทำ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ
ทำไมต้องเป็นแบบด้ายสีแดง
เอ่อ ด้ายสีแดงเป็นด้ายมงคลน่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนด้ายแดง
ค่ะ
ด้ายแดงที่เขาบูชากันเนาะที่เห็นบูชากัน ก่อนจบรายการเอางี้ดีกว่าคือ เราอยากให้คุณแม่ค่ะ เชิญชวน
ก็จบแล้ว
เชิญชวนคนที่มีแผนที่กำลังจะมาหรือคิดที่อยากจะมาที่ตลาดโอ๊ะป่อย อยากอยากจะบอกเขาอะไรคะว่าควรมาไหมหรือว่ายังไง
เอ่อ ขอเชิญมาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ก็คือหลัก ๆ เลยอะ เอ่อ signature ที่นี่ก็จะเป็นข้าวแดงงาค่ะ คือมาถึงต้องได้กินข้าวแดงงา
ใช่
แล้วก็เลยมาอีกนิด ก็คืออยากจะให้มาดูบ้านกะเหรี่ยงตัวอย่างของเรา ค่ะ
บ้านกะเหรี่ยงตัวอย่างนี่คือบ้านหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
อย่างนี้อย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ หลังหลังนี้ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนบ้านกะเหรี่ยงตัวอย่างนี่
นี่ค่ะมัน
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือมองจากไกลๆนะคะ คือแบบสวยมากมันทำมาจากแบบต้น
แบบไม้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่มันทำมาจากไม้
ใช่ค่ะ
ไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าอันนี้คือแบบออกแบบ
ทุกคนแล้วมันสวยมากเลยนะ
หลาย ๆ คนมารวมกันน่ะ <chuckles>
อ่าระดมความคิดคนในหมู่บ้านเพื่อที่จะได้บ้านหลังนี้เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอ้โห เราช่วยกันสร้างไหมคะ หรือว่า
ก็คือหลังนี้ใหญ่ที่สุดในอำเภอสวนผึ้งแล้ว
โอ้ my god ใหญ่ที่สุดในสวนผึ้งทุกคน คือเท่ากับว่ามันต้องเป็นแบบอย่างเงี้ยที่หนึ่ง number one ที่นี่
number one
เพราะฉะนั้นถ้าใครมานะคะ แนะนำว่าขี่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เจอบ้านหลังนี้
มาเช็คอินถ่ายรูปไปที่
ประมาณ ห้าร้อย เมตร
ใช่ขึ้นมา
อะไร
ห้าร้อย เมตรนะคะ แล้วไม่ต้องห่วงค่ะว่าต้องเดินลงไปมีรถสองแถว รถซาเล้ง
ค่ะ
รถซาเล้งรับส่ง
ตามคอยรับส่งตลอด
อีกอย่างคืออะไรคะ ฟรี
ฟรีค่ะฟรีแป๊บเดียวแล้วลมขี่ไปลงไปขึ้นไป
สบายใจ
เย็นสบายค่ะ ไม่มีร้อนแน่นอนค่ะทุกคน อ่ะ นี่ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วทุกคนค่ะ ไม่อยากไปเลยค่ะ
หมดเวลาแล้ว
แต่ว่าแอบกระซิบนิดนึงว่า อี พี หน้าเราจะพาไปทำอะไร ซึ่งอุบไว้ก่อนนะคะ
แม่คะทำพระอุ๊บมี
อุบไว้ก่อนนะคะ
อุ๊บ ไว้ก่อน
ไม่บอกแน่นอนค่ะ จะเก็บเป็นความลับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ